มองอะไรไม่เห็นแล้ว ใจเย็น ใจเย็นๆต้องทำได้แน่ อ่ะ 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 เฝิงเจ๋อเฝิงเจ๋อ เฝิงเจ๋อ ออกไปกับฉัน ได้ได้ครับ มา
เมืองฝาน
ฮะ
เกิดอะไรขึ้น
รองเย่คือว่า ซีเฉิงกับเฝิงเจ๋อเขาสองคนฮะ เป็นยังไงบ้าง
นายอยากให้เขาตายใช่ไหม
มีอะไร
นี่เป็นความคิดของใคร
ผมเอง
นายรู้หรือเปล่าว่าในสถานการณ์ที่ไม่มีอุปกรณ์และเจ้าหน้าที่ผลลัพธ์อาจจะสาหัสแค่ไหน
ตอนนี้ก็ไม่เป็นไรแล้วนี่ เขาก็ยังอยู่ดีอยู่นี่ไง
นี่คือฝึกเดี่ยวที่นายต้องการเหรอ
ทุกคนต่างมีจุดอ่อน จุดอ่อนของเจคือกลัวที่ปิดทึบ ถ้าตอนนี้แก้ไขไม่ได้มันจะเป็นจุดอ่อนของเขาตลอดไป รองเย่ ผมอยากเข้าไปเองครับ
หุบปากไป พวกนายสามคน เขียนรายงานมาด้วย
ตกใจแทบแย่ เราดูเอาเองว่าใช้เวลาแค่ไหน
เอาเถอะเอาเถอะไม่เป็นไรแล้วปะ
ไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไร
<laughs> เก่งมาก